กุ้งหอยก้อนมาด้วยไม่ดีท่านผู้ชมเหมือนนี่ก็อยู่กับน้องนางน้องเฮือนีน้องนางกับซีมาในงานสภาพอากาศห้องบ้านน้องนางน้องบ้านน้องนางกับพ่นตกหนำมัวท้วมล่างข้าเพื่อนบ่วเ็นแดดออกแต่ว่าหนนอกยังไปยังมาเปียกเนาะตอนนี้เขาว่าพายุเขาอันนั้นประเทศลาวเนาะคือฝนตกมือเดียวฝนตกมือเดียวหนำท้วมออ๋ นี่ค่ะเขาเร็วไปหาเกือเขาไ <laughs> ปหาเกือไปหาเหอ <laughs> ตอนนี้กเห็นเหลือขเรวต่อไหมตอนนี้กะเห็นเกือาเร็วตอ,ตอนนี้กลเล วันนี้เข้ากันมากงานถ่ายบรรยากาศที่ว่าน้ำทวมพายุเขาเนาะขี้เหือดถ่ายตอนนี้กำลังถ่ายเีือลินน้ำทวนาะพวต๊พายุเขาโอ้ยยิเงียน้วเงี้ยหาวเบี้แล้วเอาเพิ่งใส่แตนาวเยี่ยใส่แล้ใส่หนาวดีอะ

อันนี้ยวเพี่วๆเพียวๆเพียเียวๆเพยเียวๆเียเอีย้ๆเพียวเพียวๆเพีีเยวๆเเพีเพยพวพยพีเพียวๆียวๆเเพียวๆเพียวๆเพียวๆเเพียเพียพียวๆยเลีเพีีเเเเ ขี้เห่าซ้อยตอนนี้ฮักกาีอ่าพพยเห่อเขาพังเนาะกูเป็นบ้าก็เป็นบ้าตอนนี้ก็มาหอดพังผู้ติตาไหว้ผู้ไม่ใช่คนดได้หิติตาคงแต่ ตอนนี้กะพนตกเนาะเขาก็มานัง่งมาเบิ้ล <c oughs> นนก,ตก็ตอนนี้กะพนตกอ่ะว่าในก็โต๊ะเมื่อก็ตกหนังถ่วมอันนี้เป็นหน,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 นังถ่วมเนาะเราพ่นตกะพยุขเขาเมื่อหนึ่งเมื่อนี่กระตกเน,น,นาะเอาแหว่ง